สวัสดีครับผมท่านผู้ชมอ่ะพวกกับหนุ่มมาร์ค Channel ครับ วันนี้ผมสิมา รีวิวแล้วก็ มาแนะนำให้ท่านผู้ชม ที่ เลี้ยงหนูอยู่นะครับที่ อ่าจังไดล่ะ หา หาแนว ที่ใส่จุกน้ำอัตโนมัตินะครับอ่ะ วันนี้ผมได้สั่งซื้อมาแล้วนะครับซึ่งอยู่นี้ผม ก็ ฮอดตั้งมื้อเช้าแล้วครับผมท่านผู้ชม ก็ แนะนำว่าให้ เออให้ จังไดล่ะให้มือใหม่ใส่นะครับเพราะว่ามันราคาถูกๆครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ มองหาราคาต่ำๆนะครับพอใช้งานได้นะครับอ่ะนี่ครับผม ซื้อมาก็สิมี ประมาณนี้ครับผมมันสิเป็นจุกน้ำอัตโนมัตินะครับราคา บ่หลายบาทนะครับอ่าพอใช้ครับ มือใหม่นี่ต้องการใช้แล้วล่ะผมว่านี่ มันก็สิมีอยู่ สปริงสปริงเอาไว้เฮ็ดหยังผมบ่ทราบเหมือนกันท่านผู้ชม บ่เข้าใจกันตัวนี้ แล้วก็สิมี ตัวมันเป็นยางครับนี่ สามทางนะครับ เพื่อสิเอาไปสุกกับ จั่งใดล่ะ ท่อยางอีกอันหนึ่งนะครับอันน้อยๆล่ะนี่ แล้วก็มีจุกน้ำ อัตโนมัตินะครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่า ผมเคยใส่มาแล้วนะครับถือว่าใส่ได้ดีนะครับอ่าถ้าเรารักษาเขาดีมันก็ใส่ได้โดนนะครับ มีอยู่ มีอยู่สองอันใส่ได้ของผมอยู่ใส่ได้อยู่เกือบสองปีแล้วทันได้ห่างครับ แต่ว่าสั่งมาประมาณสิบอันนี่แหละ มันก็ห่างแน่มันรั่วแน่นะครับอ่ะแต่ว่าถ้าเรารักษาดีๆกัน กันเอ่อ กันดินเข้าไปจั่งซี้มันก็สิใช้งานได้โดนนะครับอ่ะ ท่านผู้ชม ว่านี้เราเราก็สิมีอัน อันนี้นะครับผมซึ่งเขาเฮ็ดให้พร้อมนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่ง มันสิเป็นเหล็กเขาว่าเหล็กกันกัดนะครับเหล็กกันกัด อ่า ผ่านมาสองปีเขาก็ได้ อัปเดตขึ้นดีกว่าเก่าซึ่งเป็นแนว กันให้หนู กันให้หนูกัดจุกตัวนี้ได้ครับนี่ ซึ่งหนูมันสิกัดจุกตัวนี้พัง ได้ครับอันนี้ เขาก็เลยหาวิธีแก้ไขนะครับซึ่งเฮ็ดตัวนี้ขึ้นมาซุปนี้ อ่ะประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ แนวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ อ่ะนี่ครับ นี่นะครับ เขาก็สิขายเป็นชุดเนาะครับอ่าก็ หาซื้อได้ หลายสมองเลยล่ะท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์คอมเมนต์มาถามผมเลยครับถ้าสนใจนะผมจะบอก มองไปซื้อนะครับอ่า ผมก็สั่งมาอยู่คนเลี้ยงหนูอยู่ในจังหวัดเดียวกันนี่แหละละเอียดเทือนนี่แหละท่านผู้ชม ผมก็สั่งนำเขาเจ้ามา ก็ถือว่า ถือว่าดีถือว่าดีดีนะครับดี อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่ทันได้ตั้งบ่ทันได้ติดตั้งครับแค่มารีวิวหรือว่ามา แนะนำแนวทางให้มือใหม่ได้ใช้ครับราคาถูกๆครับอ่าถูกอีหลีนะครับงบหน่อย เราบ่ต้องลงทุนหลายครับสำหรับมือใหม่ อ่า ก็ลงทุนหมู่นี้ได้นะครับ นี่มันก็จะมีสปริงในตัวนะครับนี่นิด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  อ่าหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะท่านผู้ชม อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่มันก็มีหลายรุ่นนะครับสำหรับหมู่แบบนี้ อ่า ก็สิประมาณนี้อันนี้ผมสั่งมาสิบชุดนะครับ อ่าสิบชุดนี่ครับผม สิบชุดนะครับ อาจจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเรื่อง เรื่องของที่ว่าแถมสปริงมานี่ผมบ่รู้เลยว่ามันใส่อิหยังท่านใดรู้ก็ คอมเมนต์บอกผมมาเด้อผมบ่รู้แต่ซื้อมา สองปีแล้วมันได้รู้เลยนี่ มันเอามาซอยเพื่อหยัง นี่นี่สปริงตัวนี้ ผมยังงงอยู่เลยท่านผู้ชม อ่านี่แหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาติดตั้งให้เบิ่งครับเป็นอัตโนมัติแบบอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่ต้องการหรือว่า มองหาจุกน้ำอัตโนมัติอยู่นะครับแบบราคาประหยัดที่สุดเลย นะครับก็สามารถ คอมเมนต์ถามว่าอยากอยากได้จังซี่ครับผมสิ บอกช่องทางไปซื้อนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ถึกใจท่านใดเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มมาร์ค Channel นะครับอ่ะเอาไว้พบกันคลิปหน้าผมคลิป ติดตั้ง จุกน้ำอัตโนมัติครับเป็นคลิปต่อไปเราไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ